นาย ไอเอตานายว่าสันว่าน้องยุ้ยว่า มีอะไรกินมื้อจะลงตรงไหนอะไรยังไงเนาะ วันหลังเปิดเตาจัดจัดจ้าจากคุณอ้อมเนาะ มานย่ำสักพักหนึ่งแล้วก็เดินหน้าต่อ <laughs> เหม็นพี่ไม่เดินนะ มันก็เรื่อยๆน้องยุ้ยน่ารักเนาะ ชีวิตขาดหวานต้องไปกิน น้ำป่าอ้อย ก็อ้อยเขาตัดแล้วไง จะไปเอาความหวานจากไหนล่ะคุณเอจ๋าเปิดแอร์ใช่ไหม ร้อนเหรอน้องยุ้ย อ้าว งั้นยุ้ยลืมเปิดแอร์ <laughs> อ้าวใช่ไหม พอรู้สึกต้องมีเลิกใช่ไหม เปิดเตานี่คุณอ้อม คุณนัทคุณพี่นัทเอื้อยอ้อมเขาไม่คิดถึงฝั่งนี้หรอกว่างั้นโอ้ยเพื่อนน่ารักตลอดเพื่อนคือน่ารักแท้ <laughs> เพื่อนน่ารักมาก สวัสดีคุณเอโอ้ยคนนี้เขาขยันให้กำลังใจคนอื่นเนาะ ขยันมากเลย ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ ก็อยากอ่านย่ำสักพักหนึ่งแล้วก็เดินหน้าต่อ เนาะ หวานไปอีก น้องยุ้ยบอกคุณนัทนะหวานไปอีก สวัสดีพี่แคทคนสวย ขอบคุณคุณฮ่องเต้เด้อที่แวะเข้ามา รับชมและเป็นกำลังใจเนาะ คุณฮ่องเต้นี่ก็ผ่านไปแล้วจ้า คุณแม่แสงเดือนก็สวัสดีค่ะคุณตุ้ย คุณแม่แสงเดือนนี้น่ารักเนาะ ก็เข้าไปชมคุณแม่อยู่ ตำแล้วไปกินไหนบ้าง <laughs> ไปไหมน้องเย้ย อุ้ยคุณแม่ไพเราะสวัสดีค่ะ คุณแม่ไพเราะเป็นต่อละ เหตุจังไดละบัดนี้ ชีวิตขาดหวานจริงหรือเปล่า ก็จะคอย ทีเค้กพี่อ้อมทำอยาก เห็นไหมคุณเอบอกน้องยุ้ย พ่อถาวรจ้ามาแล้วจ้าคุณถาวรเนาะ สวัสดีจ้าน้องยุ้ยคนสวยจากคุณแม่คุณพี่ไพเราะจ้า หายไวๆค่ะแม่ไปนึง เมื่อวานนี้เขาบอกเป็นนางบังเงา <laughs> เป็นนางบังเงาหน้าดำอุ้ยน่ารักสุดๆเลย น่ารักมาก ดันตูดพี่สุดๆพี่คิมขาพี่คิมมาเหรอคะเข่าไปไหนล่ะ อีกฝั่งนึงของพระจันทร์เหรอ เองน้องยุ้ย ยังไม่ได้ล่ำเรื่องต่อก่อนเลยสิฟ้าวไปทางใด เฮ้ย มาก่อนหมู่สิไป มีแวบมาเมื่อกี้เนี่ย แวบมาพูดคุยกันได้เด้อพี่น้อย แวะมาทักทายน้องได้นะ คิดถึงเด้อพี่น้อย ค่ะคุณพี่ไพเราะบอกกอดกอดค่ะคุณพี่ไพเราะ สวัสดีค่ะทุกๆคนในรอบห้องนี้เลย จากคุณออยลีนะคะ ถึงแล้วครับคุณถาวรบอกอยู่สูงจังเลยอะ ถ่ายลงมาแบบ อ๋อ อยู่สระบุรี สระบุรีก็มีเขาแหละเนาะค่ะเป็นอะไรเนาะได้ทานยานี้คุณออยลี ขอให้หายไวๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ฝนเนาะ จะไปจะมา เขาถนัดเรื่องเพลงคุณเอ๋อะ ไม่เจ็บหรอกคำว่าเถ่าเบาๆก็ไม่เจ็บไม่เป็นไร สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเนาะ หลัง6 โมงเย็นอีกแล้วคุณถาวรจ้ามาแล้วจ้าคุณถาวรเนาะ สวัสดีจ้าน้องยุ้ยคนสวยจากคุณแม่คุณพี่ไพเราะจ้า หายไวๆค่ะแม่ ข้าวไก่กรอบของน้องยุ้ยใช่ไหม สวัสดีค่ะ คุณแสงเดือนจากคุณแคทค่ะ สวัสดีค่ะพี่โมนจากคุณตุ้ยข้าวมันไก่ ต้องสำเร็จแหละเนาะ อะไรมันจะ สู้ความพยายาม มามากินจ้า คุณออมบอกเนาะสวัสดีค่ะคุณออยลี่จ้า เค้กนนอร่อยเนาะ เค้กนนอร่อยใช่ไหมยุ้ยเค้กสระบุรีไม่อร่อยเหรอนานมันทรมานเอ้ยหัวใจเหรอ มันก็ทำไงได้อะคุณเอ๋ไม่นานก็ไม่เป็นไรจ้าว่างั้นโอ้ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ไพเราะจ๋าจริงๆแล้วอ่ะห่างกันก็ ไม่ถึง10 ปีก็ไม่อยากจะเรียกแม่หรอกเนาะครับรอสักครู่คุณตุ้ยบอกรอสักครู่นะยุ้ยนะ แม่ยุ้ยคนงามสวัสดีครับจากคุณนัทเด้อ ไอ้นาดยุไสวอน สวัสดีค่ะพี่ถาวรจากคุณนัทนะคะสวัสดีค่ะคุณแคทขาสวัสดีค่ะ คุณแคทสาวสตรองเนาะเป็นพระจันทร์ พระอาทิตย์พี่นัทคงจะเป็นพระอาทิตย์พี่นัทคุณเอ๋บอกเนาะ เพลงแสงจันทร์ครับน้องยุ้ย เติมความหวานนิดนึง เรียกพี่ได้ไหมได้ไหมคะคุณพี่ไพเราะ เพราะว่า สวัสดีค่ะพี่มนคนสวยจากคุณแม่ไพเราะจ้าน้องยุ้ยน้องยุ้ยเนาะคุณอ้อมเรียกเนาะกินข้าวยาวๆนอกจากความซื่อสัตย์ภักดีกับรักแท้ที่ทุ่มเทให้ หากน้องสิตัวให้ยังไงบ้างเนาะ หายดีหรือยังคะคุณแม่ สวัสดีค่ะน้องดาคนสวยสวัสดีค่ะคุณแม่ไพจะเรียกคุณแม่คุณพี่อะไรเนี่ยเนาะ แม่เพื่อนอันปัน เขาอยาก เลยพากันใช่ไหม คู่กัด เป็นคู่กัดกันแหละกัดแบบน่ารักน่ารักอ่ะ สวัสดีคุณออยพี่ออยลีครับจากคุณถาวรจ้า อย่าพูดเรื่องสุขภาพบ่อยเดี๋ยวบันทึกไม่ได้อ๋อใช่ไหมคะอุ้ยเอาอีกแล้วขอบคุณพี่มนต์พี่ออยลีครับจากคุณถาวรจ้า อย่าพูดเรื่องสุขภาพบ่อยเดี๋ยวบันทึกไม่ได้อ๋อใช่ไหมคะอุ้ยเอาอีกแล้วขอบคุณพี่มนต์จากแม่มนจ้าจากคุณพี่มนเนาะ คุณณัฐพัฒน์ ก็ทักทายคุณเอเนาะสวัสดีครับคุณเอคนใช่ไหม <laughs> จากการไอการเจ็บปวดป่วยเนี่ยฮะ ถูกแล้วค่ะพี่ดาสวดใช่ไหม คู่กัด เป็นคู่กัดกันแหละกัดแบบน่ารักน่ารักอ่ะ สวัสดีคุณออยเพิ่งจะเห็นเหรอน้องยุ้ย พี่คุณออยลีเข้ามาตั้งนานแล้วนะ <laughs> เพิ่งจะเห็นเหรอกำลังง่วนอยู่กับคุณเอ แม่มูล morning ครับน้องยุ้ยบอก morning ตอนนี้เพิ่งตื่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า สวัสดีอาการปันใจโอ้ยเพลงตัวนี้เนาะ มาแล้วมาแล้ว เพลงนี้ไม่รู้ทำนองอ่ะแหละของหนูอ่ะเนาะ ไม่เป็นไรจ้าน้องนัด ก่อนเรามันก็รักกันไปแล้วจะให้ทำยังไงเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว ก็คนจะเรียกคุณแม่คุณพี่อะไรเนี่ยเนาะ แม่เพื่อนอันปัน เขาอยาก เลยพากัน รองเท้า ไม่มีดอกยางจ้าจากแม่ไพเราะนะโอ้ยเนาะ สายเต้นออกกำลังกายใช่ไหมคุณพี่ไพเราะ ขอบคุณมากค่ะคุณถาวรจากคุณแม่ไพเราะจ้าจะ ย้อย จะไหลใช่ไหมพี่มูลหนูก็พูดไปงั้นแหละหนูไม่กล้าทำหรอกพี่มูล ก็ส่งหัวใจนะจ๊ะส่งหัวใจน่ารักน่ารักเนาะกับเฉาก๊วยเนาะหน้าเหมือนเฉาก๊วยที่บ้านเลยหมาตัวเนี้ย ขอปรับอันนี้นิดนึง เพราะว่าคนเรามันต้องเดินหน้ามันถอยหลังมัน จะถอยคุณแคทจ้าฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะคะจากคุณพี่ไพเราะนะจ๊ะ อ้าว มะเข่ายุ่ยได้ไงพี่ดา ไม่หรอกพี่ก็พูดไปงั้นแหละมันบ่ายแล้วล่ะมันก็คงกินอันนั้นแหละ ตอนเย็นก็กินไม่เยอะหรอก ยังไม่ครบ ลูกเรือก็ยังไม่ครบจ้า สู้เรื่องธรรมดา ใช่ไหมยุ้ยยุ้ยมีคางรูปหน้ายุ้ยมันโออยู่แล้วไง ของพี่ยังต้องเติมคุณตุ้ยข้าวมันไก่เนาะ งานเยอะมากค่ะ เปิดตาจนจบเด้อพี่ดาอู้ขอบคุณคุณเจด้ามากค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ทำคุณเอไปเที่ยวไหนเนาะวิวสวยมากเลยที่ส่งมาวันเนี้ย ที่ลงคลิปวันเนี้ย สวยมากๆเลย เหมือนกับอยู่บนภูบนดอยอะไรอย่างดูแล้วอะ มีหมอกมีเขาอย่างเงี้ย มุมสูงด้วยอุ้ยทำไมบ้านหน้ากลมเหมือนพระจันทร์ ดีนะไม่เหมือนพระอาทิตย์ <laughs> เหมือนพระจันทร์ก็ดีมันนวลดีเนาะน้องน้องหยอกเล่นแหละ เอฟเสื้อลูกสาว ใส่เอาเสื้อลูกสาวมาใส่ยุ้ยเอ้ย เสื้อ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะก็ เขาให้รอก็ต้องรอ คุณแม่ไพเราบอกสวัสดีค่ะ ตานายน้องยุ้ยวะบอกน้องคุณเอเนาะตานายเนาะ คุณแม่ไพเรายาวๆนอกจากความซื่อสัตย์ภักดีกับรักแท้ที่ทุ่มเทให้ หากน้องสิตัวให้ ตึกตักนิดนึงแหละ ใช่ไหม สวัสดีเพื่อนแอนนาจ้า สวัสดีที่แวะเข้ามานะจ๊ะเพื่อนแอนนา พี่ตุ้ยยังอยู่หรอ น้องยุ้ยถามจ้ะ